สบายดีจ้าสุขุสุคน มื้อนี้ก็แม่นกเกดเข้ามาลิ้นมาหาไส้เด้อพี่น้อง อันนี้อันหน่อไม้อันหญ้าไปหาเด้อพี่น้องหน่อไม้สดๆเลยเด้อนี่เด้อ ตอนปอกบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง แกงกินง่ายเด้อพี่น้อง จักใส่หม้อต้มเด้อพี่น้อง หน่อใหญ่นี่พี่น้อง มาเด้อ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลกินแกงหน่อไม้นำเกะตอนยามเที่ยง มื้อนี้ก็ที่หนึ่งแล้วเนาะ นี่มื้อรวยเด้อมื้อนี้เนาะ มีคนรวยเด้อมื้อนี้ เด็กไทยออกมื้อนี้ แม่น้องเกดก็บ่ได้พันหยัง แม่น้องเกดอีกสิบปลายมื้อก็แม่น้องเกดก็สิไปทำงานไทยเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่แถวกรุงเทพพู้นแหละ ว่าว่าน้องชายลิน อ้าวติดต่องานให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดงาน ร้านก๋วยเตี๋ยวลองเบิ่งพี่น้อง จักสิอยู่ใดส่ำใด ที่สิบปลายพู้นแหละ ตอนนี้เราก็จักเรียบร้อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องเกดจะไปใส่หม้อต้มเด้อจ้า ได้เสื้องาม
สบายดีพี่น้องเนี่ย
น้องมึงเนาะ
อ่านุ่งดีๆส่งเขาคือบ่เพียงเดียวอ๋ออันนี้เดียวครับ คือย่อยแล้วมัน
ปิ้นหน้ามันเอาหาพอดีบ่เสื้อฮะ
พอดีนะข่อยเหมาะแล้วพอดี
แปลงจับดีดูฮะ แปลงจับดีนุส่งฮะ
อย่างนี้ดีส่งฮะ มันคือบ่เพียงเดียวเออ
เออ อายดิ ซื้อปึ้มให้เพิ่นหัวหนึ่งพี่น้อง ปึ้มปสอง
เฮียน ซื้อมาให้เลยเฮียน
ตั้งใจเรียนหนังสือเด้อ
อันนี้แหละพระเฮียนแรก พระเฮียนที่ส่งแล้วบัด ก็พระเงินมาให้เลยทั้งห้าคนตัวไปซื้อ พาไปซื้อ สห้าภาพนี่เหรอ
สี่สิบบาทหัวหนึ่ง
จากเฮียนฮอดบทบทที่เท่าไหร่แล้วเฮียนภาษาลาว
เฮียนวันนี้
อืม เรียนคืนหลังก็ได้
อ่านโลด
มา
สาระยังอันนี้
โอเค
นี่ สระเอิงนี่ฮะ
เออค่ะ
ตอนนี้เราก็แกงเลยพี่น้อง ใส่ปลาแดกย่าเป็นคนแกง
พอบอก พอบอกประเด็กใส่อีเนาะ
ใส่อีกแล้ว
มันบุนัวประเด็กมันก็เสพได้
อืม หน่อไม้สดๆกินแกงยามเที่ยง
ตัวนั้นเอาถุงมันเลยย่าตัว ชอบ
หมดกันเลยจะมาให้ ใส่ดอกกระดามพาเด้อพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้จะแซ่บ
แกงใส่กระดูกหมู
อืม คนท้องค่ะ คนท้องคือ กินหลายคน
ห้า
อ่าไป
เต็มถ้วยเลยพี่น้องแกงแล้วแล้วกินน้ำกันหลายคนด้วยจ้า
ห้า ประเดะอืม
ก็ไม่เพิ่นบ่ได้ถือมาครับ
ไปตื่นมา
อืมเรียบร้อยเลยครับ
ย่าละ
เบิ่งกล้องให้แม่เด้อ
โอ้ยพวมหนึ่งค่ะ
ให้ไทยเฮือนกินไทยเฮือนกินแล้วก็ย่าแล้วคนเราไม่ต้องกิน อันมือซื่นอะไรอีน้อยแกง
เอามาไปกินอยู่เลย
แกงหน่อไม้ไล่
เซฟเนี่ย
อืม
เซฟได้
มันเอามาเนาะ
มันเอามา
อันนี้เป็นในจางมั้ง
ให้ ติหมูจะได้หมูแกงให้กิน ไม่ต้องติ
อืม
โอ้ยจะปากให้กู
เดี๋ยวก่อน ตัวนี้โน่โน่ใหญ่นำเลย
ป้าก็
ตามนอก
นอนหนังนอนยังไง
เสร็จมก มาแต่ละหกที่นี่
แล้วไปเสียงแล้วผม
จ่ายโอนเงินเข้าบัญชีไปนี่ให้เอา
เจ้าเฮ็ดแล้วระบบบัตรเจ้า
จนแล้วแต่เส้นก็จนไปไทยจนกลับมา
อืม
ปีนี้เขาก็ไปรอบหนึงแล้วได้
บอก ไม่ไป
ก็เลยไปอีกเนี่ย วันที่สิบปลายนี่ก็ไป
ไปลิ้นยังไง ว่าจะไปลิ้นอยู่ พระเรากระโจน มันบ่หลาย ไปปฏิได้บัด
อืม
พันหนึ่งสองพันแล้วบัด
ไม่เข้ากิน
อืม
บ้านเรามาทางบ้านเราเพลง
นั่นละเบอร์มาไล่ใช้เงินกี่มันละเบอร์
ภายในเงินกีบแล้วไปไปเตะเอาแล้วไปแล้ว คุ้มเลย
เงินบาทฉัน ได้อยู่แล้วไอ้นางมันได้กูปิดเดือด
อืม
เมื่อกี้นี่ก็มันไปเอา ไปเอาแล้วครับแต่กินน้ำไป สี่แสน แปดสิบเก้าได้ มาอีกมันได้บ่ฮอดห้าแสนนะ
ห้าเซนป่า
บ่ได้
เขาเป็นห้าเซนสิบ
ลูกก็แจกหมื่นหนึ่งก็ยังไม่ได้ห้าล้าน มันที่ร้านเก่า
เจ้าหมูบ่เอิงเอยนะมันเอาเงินกีบไปเล็กได้เงินบาทมันก็แพงเลย
อืม
แต่เราเอาเงินเอาเงินบาทแลกเงินกีบมันก็ลง
มันก็เนี่ย
เจ้าละบ่มีเงินบาทแล้วละ ไปแลกเอาเขาก็ว่าเอาแล้วบัดนี้
อืม
ก็บุ๊กเจ้าแหละเนาะ
อืม
มาเฮาได้เฮ็ดเลยนะเฮาก็ต้อง ได้เรียกเอาคือเก่าเนี่ยเนาะ
อืม แลกเอาก็แลกเอาน้ำข้นอันนั้นเอา
กูยืนเอาเอส
เอาน้ำเอิญน้ำอ้องตัวเอง
อืมอยู่น้ำหมกแอดกัน
ยืนเอาเอสเอาเงินบ้า
ไปทางผัวทางเมียบ่
ห้าเก้า อืม
อืมลูกเด้
ดูพี่แหละ
อันนี้เลี้ยงต่อ
อืม
เลี้ยง เลี้ยงลูกน้ำหลาน
เลี้ยงจะเห็นหลานเลี้ยงเอา
อ้าว ไปหาเงิน ตัวเองไงแล้วเลี้ยงอีเลี้ยงกันจน
ก็ให้ลูกได้
ง่ายขึ้นมาแล้ว ใส่กับเมียก็ว่าอยากไปค่ะ บอซี่ไปเพราะว่าลูกกับไข่แตกโอ้
ให้อยู่แล้วเดือนละสองพัน เดือนละล้าน
อืม
คันบ่พอเลยจะเกขึ้นอีก
โตคือเอาหลายแล้วเข้ามามา
โอ้เรื่อง เรื่องพ่อใช้ได้จะพ่อเบิ่งแน่หาลูกตัวหา
เออลูกกิน
เออ
มีพอจะบ่มีนะเมืองพอ
อืม
บอนาทีมาเงินมาเงิน
อืม เบิร์หกพันเลย
อ่า
เข้ามา
อยู่น้ำตัวเลยมดมือเท่าใดให้ตัวไล่แบบนั้น
ระดับสิบปลาย
อ่า
สิบปลายพันมาอยู่
สิบปลายพัน
ตัวไล่แบบนั้น
สิบปลายพันมันผู้เดียวได้อีเกตมันอีก
อื ม
อ่า เออนะเอาขึ้นนะแม่
เอาทำไมสุเจ้าเอ้ย
ผักเนา
อืม
มันดีลุ่ม
ผักคะ
เห็นหรือได้
กินตอนเที่ยงอร่อยดี
อืม
สดน้ำฮ้อน
อ่า
บักแดงนี่บ่จงผักเน่าให้นี่ให้อย่างน้อยนี่ มาแต่ควงแห่โอ้ย ไปซื้อมาใส่ให้เฮาแม่เลยนะ <laughs> ให้มัน
การกระบุญปากแม่ ง่ายว่าสิมันซ่าหัวในอีแสง
อืมเม็ดเลยเนาะ
มันปากไม่เงี้ยข้าวเบิด
ยา
กินนะ
กำลังนึ่งวะ
ค้างอยู่ในหัว
อืม เอามัดกับน้อยใจ
แปกแปกเอ้ยมาเยอะ
เอาพวกมาน่ะ
น้ำมันปัดมันแกงเข้ากันกิน
มามันบ่มา มันจางๆอืม
เข้าหาเรา
อยู่ไทยเนี่ย ข้างเฮือนแต่ติ่มเขาโป๊ะปลูกนี่อ้อมหัวเลยนะอ้อมเฮือนเลยเฮ็ดเป็นหัวเลย
เพื่อน เพื่อนดองอีใจเออลูกย่าอีใจก็ยังมี
เขาปลุกออกมาแล้วเขาตัดตัดแล้วเขาเจ้าหดน้ำ
อืม อืม
ออกตลอดไทยอ่ะ
เขาเฮ็ดแบบเป็นหัวบะเป็นหัวเฮือนเลย
อืมเขาตัดแบบเพียงในกระเพาะเลยตัด
อืมโอ้ย
อันนี้ฉันปลูกบ่ได้น้ำท่วมให้แล้ว
ต้มกับบ่ตายได้บ่
มันตายบ่
ช่วงพอตายดิเขาชเตะดิ
บ่ตายได้คะแนนมันใหญ่เลย
อืม
เขาชเตะ
จักมีกะพาเดี๋ยวกินงับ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 
อืมบ่ได้สบายดีเลย
เออ
กินแล้วนะธรรมชาติบ้านเฮา
อืม
อืม กินแล้วก็โซลี่เดี๋ยวบ่พื้นเดียวไปหันไปนี่นะ
อืม
อิ่มอะ เข้าค่ะ
อืม
ทำบ่กินแล้วกัน
กินแล้วว่าใคร
เอาบ่ค่ะ
กินดีดอกฮะตัวฮะ
หมดแล้ว
กินกับข้าวไหม
ย้ายมาเฮียนอยู่พี่อีกอีกเหรอ
เงียนพี่เด็ด
อืม
เข้าปีแล้วมันเข้าแต่อยู่พี่
ลูกอีมิมเสียเงินบ่ออกไปกิน
ว่า
เห็นละหกบ่
บ่ มันเฮียนอยู่นี่เลยแหละ
เมื่อยอีกแล้ว
น้องเออเอยมันมาเอา
เมื่อยอีกแล้ว
อืม พอได้ยินนะคนไปถามอีกเจ้ามันว่าว่า เขา